เอาละเฮ้ย เอ้าเดี๋ยว ทำไมเดินช้าเฉย โอ้มีระบบน้ำหนักมาด้วยเหรอเนี่ย800ชิ้นอันนี้ใกล้จะเต็มแล้วใช่ปะสีเขียวเฮ้ย <laughs> นึกว่าจะให้แบกของฟรีๆนึกว่าจะไม่มีระบบน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ไหนได้เราก็ต้องทนแบกน้ำหนักก็นึกว่าจะแบกให้ฟรี <laughs> โอ้นี่แบบพกเฮ้ยเอาไม่ใช่ดิ โอ้ยไม่ใช่น้ำหนัก คือผมขาดสารอาหารเกิน โอ้คือแบบ ตอนแรกก็นึกว่าสารอาหารมันจะเกี่ยวกับหลอดเลือดที่ไหนได้ไม่ใช่ครับหลอดเลือดก็คือสมมติว่าอุณหภูมิเรามัน ติดลบใช่ไหมครับก็คือนั่นแหละจะทำให้หลอดเลือดเราลดนะครับแต่พวกสารอาหารจะเกี่ยวกับพวกแรงหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าอย่างเช่นในตรงนี้ครับดูดิ เดินไม่ได้ แล้วมันมีแบกน้ำหนักหรือเปล่าอันนี้น่าเป็นจำนวนการที่เราสามารถแบกได้นะครับกระเป๋า800จำนวน800แต่ว่าเราต้องมีสารอาหารเพื่อประทังชีวิต ก็คือมันจะทำอะไรได้เร็วขึ้นอ่ะ ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นคนดิบซะแล้ว <laughs> เราขาดสารอาหารไปเยอะโอ้นะ ได้เห็ดหนึ่งที่ครับโอเคเดี๋ยวไปกินให้มันเพิ่มก่อน ขาดเนื้อแล้วก็ขาดโปรตีนเหรอไอตัวปลานั้นได้เป็นโปรตีน กินเห็ดปุ๊บเราจะเดินได้เร็วขึ้นนิดนึง นี่ครับเราเดินหยิบไปตามทางไปเรื่อยๆเลยโอเค <laughs> กินเห็ดเพิ่มเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เยอะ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  โอเคสดครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลากลางคืน ดูสิดาวเต็มท้องฟ้าเลย กินได้หมดกินได้เต็มกินได้เต็มเฮ้ยเร็ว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  อย่าลืมเก็บสมุนไพรด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวนะคือผมต้องทำไอ้ตัวแปลงผักนะเพื่อจะทำการปลูกเมล็ดข้าว เอาละงั้นเราจะเริ่มการ ทำแปลงผักเดี๋ยวจำได้ว่าเปิดไฟได้ดีกว่า มีอะไรกินได้บ้างเฮ้ยเด็ดเด็ดจะเดินช้าแล้วจะเดินช้าแล้วโอ้ย เปิดไฟฉายบ่อยก็ไม่ได้นะแบตเตอรี่เราก็ต้องได้ใช้ แล้วก็อย่าลืมระวังสัตว์ป่าด้วยนะฮะ แบตเตอรี่รู้สึกมันจะลดเร็วเกินไปนะ ฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูแปลงผักสักนิดนึงเราจะวางไว้แถวๆนี้แหละนะครับ นี่นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แปลงเพาะปลูก อยู่ไหน อ๋อนี่นี่ อะไรไม่พออุ้ยขาดเชือก <laughs> ขาดเชือก โอ้ยเชือกได้เลยครับ นี่หนึ่งแปลง ปักปักปัก เอ้าเดี๋ยวได้อีกหนึ่งแปลงใช่ปะ เราจะทำการเพาะปลูกแถวๆนี้นะครับยังไม่มีพื้นที่แบบเป็นเด่นๆ <laughs> คือทำไปก่อน มีแค่ข้าวครับ เฮ้ยเอา อะไร เฮ้ยเราต้องมี shovel ในการทำเอา shovel ครับ shovel ใช้เหล็กใช้ไม้โอเค แล้วก็ทำที่โต๊ะ stone นะฮะโต๊ะทำหิน ทำยังเนี่ย นี่แค่ตัวครับ <laughs> โอ้โคตรเกลียดตัวเองเลยเดินช้าไปเลยเนี่ยเฮ้ยฝนตกอีกแล้วเดี๋ยวนะ อุณหภูมิลดนี่เจ๊งเลยนะครับ โอเคสดน้ำนิดนึง อ๋อโอเคเดี๋ยววางไว้ข้างบ้านนี่แหละนะ อยู่ไหนอยู่ไหน รีบวางรีบวางฝนตก โอ้อุณหภูมิติดลบอีกแล้ว เลือดก็จะเริ่มจะลดครับโอเคเดี๋ยวทำช่วยไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยซอมบี้มาแต่ไหนวะเดี๋ยว ตูจะตายเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อะไรกันครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาวุธมา เฮ้ยอะไรอะซอมบี้ เฮ้ยเดี๋ยว เอาละทุกคนเห็นกันใช่ไหมครับเมื่อกี้มันคือซอมบี้บุกมาเดี๋ยวนะคือมันมีเวลากี่ชั่วโมงคือสมมุติว่าถึง24ชั่วโมง ตรงเนี้ยคือมันเป็นเวลา แล้วถึง24ชั่วโมงปุ๊บซอมบี้ก็จะมาเหรอ <laughs> โอ้แล้วผมวิ่งไม่ได้ด้วย ขั้นแรกเตรียมอาวุธออกมาก่อนนะครับช่อง ใส่ช่องอาวุธ โอเคช่อง4ว่างครับโอเคมาเดี๋ยวผมไปทำไอ้ยาไว้ก่อน เพราะว่าเราอาจจะไปสู่ซอมบี้แล้วก็ถ้าซอมบี้มันตีเดี๋ยวผมเพิ่มอุณหภูมิก่อนเผื่อฝนตก เวลาเราแบบ เนี่ยแล้วซอมบี้มาทางไหนผมไม่รู้เลยนะเมื่อกี้ โอ้ต้องหาที่สว่างสว่างแล้ว <laughs> เดี๋ยวทำยาไว้ก่อนทำยาไว้ มีอาหารให้กินมา <laughs> โอ้โหชีวิตชักระทดซะเหลือเกิน เอ้ยเดี๋ยวลืมเพิ่มอุณหภูมิ เก็บยาแล้วก็เอาช่องยามาไว้ด้วย ใส่ช่อง5ไปเลยโอเคครับ มา เราก็พร้อมที่จะสู้ซอมบี้แล้วผมไม่สนใจการทำของละ คือตอนนี้คือต้องการไฟเบอร์เพื่อมาทำไอ้โต๊ะ stone นะโต๊ะทำหินนะ แต่ว่าซอมบี้มันมาแต่ไหนไม่รู้มันน่าจะถึง24ชั่วโมงว่าอีกสักพักน่าจะมา หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าหรือเปล่าซอมบี้อยู่ไหน มาก็รีบออกมา ข้าจะได้รีบฆ่าแล้วก็รีบไปผมไม่รู้จะสู้ได้ไหมเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะเดินเร็วพอสมควรหรือเปล่า โอเคผมเดินกินของ <laughs> ระหว่างทาง แล้วก็ดูด้วยว่ามัน ฝั่งไหนมันชอบมาทีเผลอนะ ซอมบี้เนี่ย ไม่สู้ไม่เสียงด้วย สดอาหารไปนี่แบบ เจอก็มีเฮ้ยนี่เราได้วิ่งเร็วแล้วฮะ เดินหาของกินก่อนให้ประทังชีวิต มาหรือยังมาหรือยังมาหรือยัง โอเค นี่ไม่ใช่เฮ้ยเห็น เสียดายฮะเห็ดมันกินได้น้อยอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว ตกมาแบบ งั้นเลยเหรอเดี๋ยวนะ โอ้ยตัวอะไรมาบ้างวะเนี่ยโอ้วิ่งไม่ได้ด้วยเจ๋งเลยเฮ้ยเฮ้ยดีนะมันเดินไม่ช้ามีแต่ไอตัวเนี้ย อุ้ยไอตัวนี้มันจะเล่นเหรอฮะเปิดไฟเลยเปิดไฟสู้เลยไอ้มันหนีมันหนีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิดไฟสู้มาดิอุ้ย แมงป่องเอ้ยดีเอาดิ เราเรียนกังฟูมาเยอะเฮ้ยติดอะไรติดมะพร้าว จ้าโอ้แบตเตอรี่จะหมดช่างมัน เฮ้ยมาเยอะจริง เฮ้ย เอาดิ เราเรียนกังฟูอ่ะเราเรียนกังฟูอ่ะ เฮ้ยดีเดี๋ยวมันเดินไม่เร็วนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เราเป็นทหารผ่านศึกยังต้องมาสู้กับซอมบี้อีก โอเคเฮ้ยเราจะ drop ของด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้ drop เป็นเมล็ดนะฮะเฮ้ยเมล็ด เฮ้ยเรามีเมล็ดปลูกแล้วเป็นพริก เดี๋ยวนะแล้ว drop แค่เนี้ย เก็บเฮ้ยเดี๋ยวด้านบนด้านบนด้านบน โอเคเรียบร้อยครับซดน้ำไป มันน่าจะมาอีกครั้งก็ประมาณเวลาเดิมนะฮะ ก็คือ1 วันมาครั้งหนึ่ง ว่าการที่เราเดินช้านี้ผมว่าเราน่าจะขาดสารอาหารเกิน3หรือเปล่าแบบ ห้ามขาดเกิน3อ่ะถ้าเกิน3แบบเราจะไม่มีแรงเดิน โอเคงั้นเดี๋ยวผมลองทำให้ไอเนื้อมันเพิ่มนี่ฮะโดยการกินไส้กรอกไปเลย จัดมาซด แล้วก็ไฟมันน่าจะสว่างอยู่นะน่าจะแบบ เห็นหุ่งอยู่เห็นหุ่งอยู่นี่ใช่จริงครับ ห้ามขาดสารอาหารเกิน3โอเค เอาละตอนนี้เราก็วิ่งจิ๋วได้เลย ฮ่าฮ่า ไปครับ โอเคเดี๋ยวผมดูทางก่อนว่ามันครับยังไงอันนี้ไงถ่าน ใช้ถ่านแล้วก็ใช้ hopper นะครับแล้วก็ iron ไอ้ถ่านนี่ผมไม่รู้มันหาจากไหนมันต้องไปขุดแหละนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแร่ถ่านเลย มีแค่ อันนี้เป็นก้อนหินเฉยๆนะครับ กับ iron แค่นั้นโอเคถ่านน่าจะ อยู่แถวๆภูเขานะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาทำให้เครื่องนั้นเราก่อน ครับเชือก ครับยัง เชือกยัง โอเคถ้ามืดก็ขออภัยด้วยแล้วกันโอเคงั้นเปิดไฟ <laughs> ให้มันหมดไปนะครับถ้าหมดแล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เฮ้ย ออกตูอยู่ไหนเดี๋ยวมันมาบ่อยจริง โอ้โหแป๊บแป๊บแป๊บมาอะไรบ่อยวะเนี่ย โอ้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวนะ โอ้ยตัวนี้ก็น่ากลัวว่ะ มาดิตอนนี้วิ่งได้แล้วอ่ะ โอ้ โคตรเยอะ มาเท่าเดิมว่ะ มาได้ไงผมอยากรู้จริง ขอเวลาได้ปะไอ้ตัวนี้โอ้มันกระโดดเข้าว่ะ เดี๋ยวผมเดินเร็วกว่าซอมบี้ <laughs> ผมจะตายผมจะตายเอ้ย โอ้โหเดี๋ยว กิน กิน กินโอ้โหพระเจ้า ทำไมตะกับผมแบบนี้ โอ้ยเดี๋ยวน้ำขาดด้วย ตอนนี้ขาดอาหารนี่แบบเกิน3อย่างเต็มที่เลยครับ โอ้เราหาเมล็ดผักได้จากพวกซอมบี้นี่เองแต่ผมว่ามัน คือผมไม่อยากได้อ่ะเอ้ยเอาแล้ว ก็ตกอะไรตอนนี้แล้วตกแบบที่ผมวิ่งไม่ได้ด้วยเบิร์นอูเดินโคตรช้าเลยตอนนี้ มาครับจะได้ทำ shovel สักที <laughs> รู้สึกว่าจะเริ่มจะเช้าแล้วแหละนะ รอครับรอระหว่างฝนแบตเตอรี่ก็หมดครับถ่าน เราใช้ความสว่างไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องพึ่งแสงแดดอย่างเดียว shovel ผมมายัง มาแล้วนี่อยู่ไหนวะ มองไม่เห็นโอ้นี่โอเค เราได้มาเลยอะไรมาบ้างเมื่อกี้ เฮ้ยได้สับปะรด แล้วก็พริก สับปะรดกับพริกครับโอเคเป็นอาหาร ตอนนี้เราทำแป้งปลูกข้าวเพื่อทำแป้งก่อน กระถางหนึ่งน่าจะปลูกได้4อ้าวใช่จริงครับแล้วก็ฝั่งนี้ เฮ้ยเดี๋ยวปลูกข้าวหมดเลยดีกว่า แล้วปลูกสับปะรดกับข้าวด้วย ผมว่า แป้งมันน่าจะได้โอเค ไม่ต้องรดน้ำด้วยใช่ไหม โอเคหมดครับ เฮ้ย เราไม่ต้องรดน้ำด้วยใช่ไหม ก็คือมันไม่มีน้ำไม่รดนะครับหรือกระติกน้ำเรามันรดได้วะ รดไม่ได้มีเราว่าเดิมได้นะฮะ โอเคทำเพิ่มสัก2แปลง เฮ้ยตัวนี้ฝนตกเลย เฮ้ยเอาดี ปลูกต่อครับโอเคอะไรเหลือ เอาละรอให้มันโตฝนมันก็ตกบ่อยๆนะ เดี๋ยวไปทำธนูก่อนเฮ้ยมีมาชัตตี้ด้วยเป็นอาวุธประชิดน่าจะแรงกว่าหอกหรือเปล่า โอเคเอามาด้วยครับ <laughs> เราจะใช้ดิแทนหอกเพราะว่าหอกผมว่ามันน่าจะใช้แบบไว้ปลารู้เปล่า <laughs> ปลารู้เปล่าน่าจะ work นะ โอ้โหมาชัตตี้ครับ ของแรงเลยทีเดียวเชียว ใส่ไว้เอ้ยเดี๋ยวช่องหนึ่งแล้วกัน โอเค โอเคเอ้ยซามูไรดาบหักฟับ ฟับฟับเอ้ยปาดทีนี่คอหักกันเลยทีเดียวเชียว โอเคขอธนูด้วย ครับได้ครั้งละหนึ่ง <laughs> เราจะแก้อะไรฟันพวกนี้ได้ป่ะเอ้ยฟันได้ เอ้ยฟันแทนขวานได้เลยอะแป๊บแป๊บพังอะปัก3 ที 3 ทีพี่คอครับ เฮ้ยไหนธนูผม โอ้เฮ้ยอย่าบอกนะ โอ้30 ลูกเลยโอเคได้ครับได้ มาเลยใครจะไฟก็มา เฮ้ยเอาละระหว่างที่ผมเดินมาอย่าง ไกลมากนะฮะคือเดินกินไปเรื่อยๆแล้วก็ เจอพี่หมีมา พี่หมีผมจำได้ว่าเราสามารถใช้ได้หั่นมันได้ เอาหมดแล้วเดี๋ยวธนู มาเอ้ยธนูมาดิ กว่ามันจะขึ้นมาได้เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันไปไหนละ ฝั่งไหนวะ เดี๋ยวนะพี่หมีเอ็กไปวิ่งไปฝั่งไหนนี่โอเค เอาละผมไม่รู้ว่าโดนกี่ดอกนะมันตาย <laughs> แต่น่าจะเยอะอ่ะ นี่เสียหายราบอี เก็บขึ้นด้วยครับ กูน่าจะหลายดอกว่ะ แล้วก็ปืนมันทำ damage ไว้เยอะไงครับ ว่า แค่นี้น่าจะพอแล้วมั้ง เนื้อกี่ชิ้น เฮ้ย5 ชิ้นโอ้5 ชิ้นก็ได้ไส้กรอกเยอะแล้วครับเฮ้ยไปยิงเล่นทำไมวะเนี่ย เอาแล้วหายด้วย สามมาแล้วก็ราบมันไปเยอะเลย คือวิ่งไม่ได้อีกแล้ว จะมาล่าสัตว์นี่วิ่งไม่ได้นี่ซวยเลยนะรู้สึกมันจะเห็น2 ตัวนะถ้าจำไม่ผิดเอ้ยหมูป่าหมูป่า กี่ดอกเฮ้ยเฮ้ยเอา3 ดอกครับหมูป่าโอเค ข้าได้เนื้อเองไปกินเฮ้ย เฮ้ยหมาตกใจ <laughs> เฮ้ยรู้สึกจะเห็นเรือสำราญฝั่งนู้นนะไม่ใช่เรือสำราญเรือขนสินค้าหรือเปล่า 3 ดอกได้คืนไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับธนูเราเยอะนะ เรื่องสนใจเรือ ม้านี่คือผมว่าน่าจะแบบจับไปแล้วก็ไปเนี่ยให้พอแบบไปขี่อ่ะ เอาได้ขี่ได้ เฮ้ยเรามีม้าให้ขี่เหมือนกันเป็นพาหนะในยาม ตกเรงเดี๋ยวผมว่า อ้าวเดี๋ยวน้ำผมลดเฉยวะ มันกินของบนนี้ได้ไหมไม่ได้ฮะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปสำรวจหาทรัพยากรก่อนเพราะว่าตอนนี้คือผม ไม่มีไม้ขีดไฟเพื่อจะจุดไฟเพื่อเพิ่มอุณหภูมินะครับ คือมันต้องไปหาชนวนจุดไฟผมไม่รู้กันว่ามันคืออะไรนะครับ เราต้องหาทรัพยากรเอ้ย เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า เฮ้ยมีงูมีงูมีงูด้วยวางกันอีกด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวนะ ไม่ใช่มีตัวเดียวนะผมว่าผมจะไม่เสี่ยงกับ อะไรที่ผมยังไม่เคยเจอนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นมันมีพื้นที่ฟาร์มด้วยนะครับ เฮ้ยผมน่าจะมาทำบ้านแถวๆนี้ เฮ้ยเจอผมว่า เราไม่น่าจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยมีหมู่บ้านนะครับเฮ้ยมีของให้ฟาร์มทำไมเราไม่รู้นี่ โอเคขอซดก่อนแล้วก็เฮ้ยทำไมเลือดผมลดมาเนี่ย ลดอะไรกัน สวัสดีครับผมมาที่นี่เพื่อมาเดินเล่นหรือเปล่า ทำไมซอมบี้บางตัวมันเดินเร็วจังวะ ปาก เอ้ยเหมือนมีตัวเข้ามาใกล้ headshot โอ้โห damage ไม่แรง แต่พอยิงเล่นได้นะครับ ถึกเกินไปแล้วเว้ยถึกเกินไปแล้วมีของ drop ปะ อะไรนี่โอ้ไม่ใช่นู่นของ drop ขอดูผมคืนด้วยขอดูผมคืนด้วย อีกตัวนึงอะ โอเคไม่มีแมวครับ เฮ้ยมีดอกอะไรด้วยวะ ดอกไม้พิษหรือเปล่าเก็บได้ไหม อ๋อ <laughs> เก็บไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยดีนะคือยิงแล้วมันสตันด้วยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวงู โอ้เจออะไรอีกนี่โอ้ตามมาตั้งแต่นู้นเหรอ ปักเฮ้ยดอกเมล็ดเมล็ด เก็บด้วย เฮ้ยอยากรอกมาจะเตะนะฮะโอเค เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมงูมันตามมาถึงนี่วะเนี่ย งูอยู่ไหน ปัก เฮ้ย ตีแรงแต่ตีช้าไอ้งูมันอยู่ไหน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่งูตัวอะไรวะนั่นเขียวๆ โอ้ให้เป็นจิ้งเหลน เสียงเหมือนงูเลยวะเฮ้ย เฮ้ยงูมาจริงเดี๋ยวนะ ตามมาจากนี่เลยอ่ะ โอ้ดิ อ้าวตายเกลี้ยงครับ เฮ้ยแล้วไม่ drop ของอะไรด้วยนี่เก็บไม่ได้ด้วยครับอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ตกใจตัวนี้เหมือนกัน โอ้ ยิงเล่นไปเลยไอ้นี่มันเก็บไม่ได้เหรอเนี่ย เอ้า ธนูยิงไม่ได้แต่ใช้มีดฟันได้ เอ้ยเอ้าไม่ใช่คนละกัน อันนี้นี่ว่าเอ้าแล้วไม่ได้ของอะไรด้วย นี่เห็ด อันนี้อะไรวะเนี่ยตีไม่ได้โอเค อ๋อเราจะไปดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวผมกิน ข้าวก่อน ไม่งั้นเราจะเดินช้า เฮ้ยมีฟาร์ม เอ้ามีของดีก็ไม่โบกครับมันฟาร์มสับปะรดแท้ๆเลย แล้วเราก็สามารถมาทำฟาร์มที่ได้ใช่ไหมเนี่ย ข้างนอกคนตกใช่ปะ ไม่ใช่ครับ เฮ้ยมันเคยมีคนอยู่นะครับน่าจะเป็นแบบ ก่อนที่เขาเคยอาศัยอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงสงครามอะไรประมาณนี้ เอาเว้ยเอาเรื่องครับ มันก็เสียโจรแล้วดิ ได้เมล็ดอะไรบ้างเมล็ดข้าวนั้นเลย ข้าวโอ้เยอะแยะครับแครอทก็มี เฮ้ยมีของดีก็ไม่บอกเฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บสับปะรดก่อน เดี๋ยวเราขาดแคลนของ มีบ้านอยู่ด้วย เฮ้ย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 ลูกจะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย โอ้โห ได้ยินเสียงหมาคือตอนนี้คือผมหลอนหมดแล้วนะ เฮ้ยทำไมสับปะรดมันกินไม่ได้หรือต้องโอ้ต้องไปปรุงก่อนเหรอ โอเคงั้นโกยมาได้หมดโกยมาได้หมด ขอบคุณที่ปลูกไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวว่าต้องมีคนแถวๆนี้มา เดี๋ยวผมถือธนูไว้ก่อนแล้วกัน มาสิ ก็จะยิงให้เรียบเลย โอเคขอบคุณครับ น่าจะเดี๋ยวว่าสภาพนี้คงไม่มีใครอยู่หรอก ซอมบี้เต็มบ้านไปหมดใครจะไปเอ้ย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 มีพีเคด้วย เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่จริงมึงจะมาอยู่อะไรในสภาพแบบนี้วะ โอ้พีเค โอ้พี่ก่อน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 กลับก่อนจ้าพีเคมา โอ้ประชิดด้วยงามผมทีเดียวแตกไปเนี่ยอย่านะพีเคใจเย็นผมไปแล้วไปแล้วมันมีคนอยู่จริง แล้วซอมบี้เยอะขนาดนี้ทำไม ไม่ออกไปยิงช่วยแต่แรก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยติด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  กลับก่อนนะครับ <laughs> โอ้พี่เคอย่าตามมานะตามมาไหม เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมีคนมาบุก เดี๋ยวนะใครบุกวะ อุ้ยมีหอ อะไรกันครับนี่หนีซอมบี้ไม่พอยังมาอยู่โอ้ยโปรโจมตีครับ เอาละฮะเรื่องราวของชายหนุ่มที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บนเกาะไหนแล้วก็มีตัวอะไรล้อมรอบ ทั้งซอมบี้แล้วก็สัตว์ป่าที่ดุร้ายแล้วก็พวก ข้าศึกที่อยู่แถวๆนี้นะก็คือตอนนี้เราอยู่ในยุคสงครามนี่ก็เลยแบบ จะไปที่ไหนก็ควรระวังเมื่อกี้ก็ หอก็เพิ่งมาถล่มกระท่อมเล็กๆกลางป่าที่ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ไหมคุณก็ยิงมั่วซั่วไปหมดนะฮะโอเคก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขออยู่เพียงเท่านี้ก็เลยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ